สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปอยู่ขณะนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ หรือว่าเป็นคืนที่สามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันยังกลางคืนอยู่นะครับ ซึ่งต่อเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ไปเปิดกล่องที่มีโน้ตมีข้อความนะครับ วันที่เริ่มต้นแห่งการเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ แล้วก็ตัดมาที่นี่เลยฮะ เอาละครับ ตอนนี้ไปดูกันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยเขาอยากจะให้เราย้อนกลับมาดูวันแรกหรือเปล่าที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหรือว่ายังไงนะครับ ผมก็ต้องไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับ ไปฮะ ข้างหน้าผมตอนนี้เป็นเหมือนโต๊ะนักเรียน หรือเปล่ารอบข้างนี่คือมืดหมดครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ก่อน ไฟเหรอ ใช่ไหม นั่นไงไฟฉาย โอ้โห เข้าโหมด เดี๋ยวนะ อ่ะ ผมขอหยิบรูปมาดูก่อน แพทย์วินิจฉัยผิดสำหรับอีวาน เขาต้องการปลูกถ่ายหัวใจ สิ่งนี้จะช่วยเขาได้ ผมไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้กับหมออีกต่อไป เราจึงตัดสินใจไม่ติดต่อกับพวกเขาอีก ผมจะรักษาลูกชายของผมเอง ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ตรงโต๊ะมีอะไร ผมคิดว่าวันนี้หนักแน่ๆ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน มีอะไรให้ดูอีกไหมอืม ก็เป็นสภาพเหมือนเป็นห้องเรียน ที่โต๊ะไม่มีอะไรที่สามารถอ่านได้ โปสเตอร์ก็ อ่ะ เบรกเกอร์ เปิดได้ไหม มันไม่ทำงานนะครับ ตะแกรงไม่มีอะไร กระดานดำ เอาละฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ผมขอดูท้ายห้องก่อนนะ หรือว่าตรงนี้คือ เอ่อ สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีคำล่ำลือถึงเรื่องราวต่างๆ ผมว่าแน่นอนแล้ว ผมว่า พอดูลักษณะดูแปลน คือใช่เลยครับ อืม เดี๋ยวนะ เอ๊ะ นี่มันที่เดิมนี่ แต่ว่าสภาพห้องมันดูดีกว่าเก่านะครับ น่าจะเป็นไทม์ไลน์ในช่วงที่ ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้หลังจากพายุถล่มอย่างรุนแรงนะครับ ดูข้างนอก ข้างนอกมืด ไม่มีอะไรเลย มา เอ่อ ดูห้องนี้ เอ้ย เด็กๆและผู้ดูแลหลับไปแล้ว ผมจะไม่ไปกวนพวกเขา เอ้ย โอเค ไม่กวนนะ ผมจะไม่กวนเขาแล้วกัน ลักษณะเขาไม่อยากให้เข้า เด็กกำลังหลับอยู่นะครับ เปิดมา มีอะไร หยิบไม่ได้อะ โอเค โอ้ย โอเค ปิดประตูไม่ได้ มีอะไรไหม เปิดไม่ได้ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ โอ้ เข้าไม่ได้นะครับ ไป กลับเข้าไปห้องเดิม แล้วมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ มันซากนกตายนะครับ อีกา มีโน้ต แอนนา เราต้องหนีไป ทั้งหมดมันเป็นเพราะผู้อำนวยการ ฉันแอบดูเธอ คุยกับใครบางคนเกี่ยวกับบางสิ่งที่ไม่ดี คุณต้องเชื่อฉัน เตือนทุกคน เรามีเวลาไม่มาก จนกว่าฉันจะซ่อนกุญแจของเธอไว้ในตู้เสื้อผ้า เราทำมันได้ ช่วยฉันด้วย แอนนา เอ๊ะ เอาแล้ว เอาแล้ว เสียงกรุงกริง อืม หนักกว่าเก่าอีกนะ เฮ้ย นั่นแน่ โหลด โหลดอะไร โอ้โห เอ้ย เจอกุญแจนะครับ น่าจะเป็นกุญแจที่ ในข้อความเมื่อกี้ ที่เด็กคนหนึ่งนะครับ ขโมยมา อืม แล้วกุญแจนี้เปิดที่ไหนอะ ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ห้องนี้นะฮะ อันเดียวแล้ว อ้าว ประตูนี้ก็ไม่ใช่ หรือว่าเป็นกุญแจที่ เฮ้ย แกไอเด็กสกปรก โอ้โห อย่านะ อย่าสิ เอ้า นี่ไง เลื่อนเก้าอี้ไปก่อน เปิด ผมจำเป็นต้องพ่นแก๊สขณะที่เด็กกำลังหลับ จากนั้นเด็กๆจะถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลเพื่อผ่าตัด และจะกลับมาที่นี่ โอ้โห งานลมควันก็มาว่ะ หน้ากาก แผ่นกรองแก๊สได้หายไปแล้วก็กระจกก็แตกนะครับ เขาทำลายหน้ากากกันแก๊สของผม เออ เด็กชายที่พิเศษ ยาคอฟ เขาไม่มีพ่อและแม่ หรือญาติ เขากลายเป็นคนโปรดของฉัน เพราะเขามีความคล้ายกับลูกชายของฉันมาก อีวาน ฉันอยากเจอเขาจริงๆ ยาคอฟเป็นเด็กดีแม้ว่าเขาจะพูดไม่ได้ แต่เขาเข้าใจทุกอย่างและทำทุกอย่างที่ฉันขอ ในตอนบ่ายฉันต้องพบกับอเล็กซี่ เซอร์กิวิช ที่ศูนย์พักพิงที่เราเคยทำงาน เขาสั่งเราให้ทำตามข้อตกลงในคืนนี้ วันนี้มาถึงแล้ว ยาคอฟจะช่วยฉันในเรื่องนี้ก่อนเข้านอน เด็กๆมักจะคิดเรื่องสยองขวัญในขณะที่ผู้ให้คำปรึกษาพาเขาเข้านอน นี่สามารถทำให้เขาเสียสมาธิ เงียบพึ่งนะ อันนี้อะไร เราทำงานด้วยกันกับอเล็กซี่ เซอร์กิวิช ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า จากนั้นฉันก็ทำตัวไม่ระมัดระวัง และได้รับการร้องเรียน ผู้อำนวยการให้ปิดศูนย์พักพิง ฉันถูกพักงานทางการแพทย์ ตอนนี้ฉันจะไม่ทำผิดพลาด เพราะเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับข้อตกลงของเรา ฉันจะต้องหาคนเพื่อให้เขาเก็บไตต่อไป และอเล็กซี่ เซอร์กิวิช จะทำหน้าที่เปลี่ยนหัวใจให้กับอีวาน ตามที่ตัวบ่งชี้ทั้งหมดจากรายงานทางการแพทย์ ยาคอฟคือผู้บริจาคที่ดีเลิศ ฉันจะสร้างอุบัติเหตุและไม่มีใครตามหาเขา โอ้ย นี่คือจะเอาอวัยวะไปเปลี่ยนให้ลูกของเขานะครับ มันเป็นแผนการที่เรียกได้ว่า น่าจะฆ่าเด็กหรือเปล่า เอ่อ อะไรอะ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ โคตรขนลุกเลย ใครวะ เฮ้ย จำเป็นจะต้องเอาถังแก๊สไปวางที่ใต้ประตูนะครับ แล้วก็กลับมาที่ห้องเรียน อ่า มีมายืนแอบดูด้วย ปล่อยแก๊สไป คือมันเหมือนเหตุการณ์แบบเหมือนที่เขาอยากให้เราเห็นน่ะนะครับ อีวาน ผมจะช่วยคุณ เฮ้ย โหลดอะไร โหลดอะไร เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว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 ต้องเอาหน้ากากวะ อ้า โอ้ย แล้วก็ตัดกลับมา ในปัจจุบัน อืมฮึ โอเค โหลดอีกแล้ว โหลดอีกแล้ว โหลดหรือเปล่าวันเนี้ย อ่ะ หยิบออกมาก่อน มาเรียไดอารี่นะครับ อ่ะ มีเด็ก แล้วเอา ติดตัวไปไม่ได้ด้วย เออ มา ยังไงต่อ ก็เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นการ ที่เหมือนกับ ภาพตัด ไปให้ดูนะครับว่า ไทม์ไลน์ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับ อืม มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ อ่ะ มีโน้ตทิ้งไว้นะครับ
คุณโดนบอกว่านะครับ ในวงเล็บ มีขีดฆ่านะครับ ให้ออกไปจากที่นี่ ปล่อยที่นี่ให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เอ่อ มันล็อกนะครับ มีบางคนอยู่ด้านหลังประตูนะฮะ
หยิบไป มีตรงไหนอีก อ๋อมีอยู่ในห้อง เดี๋ยวนะตรงพื้น หยิบได้อีกอะ ตอนนี้ เอาหยิบ หยิบไป อะ คืออะไรอ่ะ เหมือนเรือรบ เหมือนเป็นของที่ระลึก อีกอันหนึ่งซิดูได้ไหม ดูไม่ได้นะครับ ดูได้อันเดียว อ่ะ อ่ะ รูปนี้กระจาย อยู่ ทุกจุด ที่เราเดินมาเลยนะครับ เดินไปก็ค่อยๆเจอทีละอัน อ้าว แล้วทำไม ทำไมหยิบได้เฉย ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ให้ผมช่วยคุณ บอกผม คุณเป็นใคร เรา เหมือนเรากำลังสื่อสาร กับวิญญาณหรือเปล่า เอาแล้ว เอาไปสอด มีหยิบเข้าไปด้วยว่ะ เฮ้ย อย่าอะไรผ่านหน้ากูนะ ให้กูเข้ามาดูตรงนี้ เพื่อมึงจะได้วางคิวข้างนอกใช่ไหม โทรศัพท์เสียงเงียบไปแล้ว เอาละ เฮ้ย ไอตัวน้อย พามาห้องนี้ ผมควรจะต้องเขียนจดหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉีกไป เขียนไป
ผมอ่านเจอว่ามีคนถูกฆ่าที่นี่ ใช่ฝีมือคุณหรือเปล่า บอกผม จากนั้นผมจะช่วยคุณ
เอาละฮะ ไปสอด ทำไมไม่เปิดประตูมาคุยกันวะ ยังไงต่อ ต้องรอให้เขียนใช่ไหม ตอบมาแล้วว่ะ
ฉันถูกกล่าวหา แต่ฉันไม่ได้ทำมัน ออกไปจากที่นี่
เอาละ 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 มีแต่จะไล่ เขียนอีกที ไล่อย่างเดียวเลย ชื่อคุณใช่ไหม ยาคอฟ คุณอยู่ที่นี่มานาน คนเดียว หลายปี อ่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง สอดก่อน ใช่
ที่นี่ฉันสามารถสื่อสารกับเพื่อนๆ เรารักษาที่นี่เพราะเป็นบ้านของเรา ผู้คนจำนวนมากมาที่นี่เพื่อทำลายสิ่งของของเรา แต่เพื่อนของฉันช่วยกันขับไล่คนแปลกหน้า ฉันกลัวว่าจะมีใครมาเห็นฉันและบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วคนพวกนั้นจะมาหาฉัน
เอ้ย เดี๋ยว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 ใครเคาะ เคาะมาจากไหนวะ มึง ประตูเดียวที่มึงจะเคาะ ใช่ไหม ไม่ใช่วะ เคาะมาจากไหนวะ เขียนอีกรอบ ใครคือเพื่อนของคุณ ทำไมพวกเขาต้องอยู่ที่นี่ด้วย สอดเข้าไป ต้องคุยอีกนานปะวะ กูรอเลยแล้วกัน
วิญญาณของที่นี่ ผู้ที่ถูกทรมานที่นี่ พวกเขายังคงถูกขังอยู่ที่นี่ วันนั้น ในตอนเย็นหลังจากไฟดับ มีคนมาหา ซึ่งน่าจะเป็นคนที่ผู้อำนวยการพูดด้วย เขาไม่พบฉัน ฉันคิดว่าด้วยเหตุนี้เขาจึงวางยาพิษผู้อยู่อาศัย และผู้อำนวยการทั้งหมด
เฮ้ย โอ้โห วิ่งกันตัวเห็นเห็น ต้องเขียนอีกเหรอ โอ้ ขยันเขียนจริงเลยพวกคุณ
ทั้งหมดนี้คือแผนของผู้อำนวยการค่ายใช่ไหม คุณกำลังพูดถึงอะไร เธอกำลังคุยกับคนแบบไหนกัน
อืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย นี่มันคนหรือผีวะเนี่ย
ทั้งหมดคือเธอ ฉันเห็นผู้อำนวยการคุยกับคนในโรงพยาบาลเก่าใกล้แคมป์ พวกเขาตกลงกันว่าจะทำงานตอนกลางคืน จากนั้นฉันก็คิดได้ว่ามันเชื่อมโยงกับเรา แต่ฉันไม่สามารถเตือนทุกคนได้ ฉันไม่เห็นว่ามีใครอยู่ที่นั่น เพราะฉันกลัวและซ่อนตัวอยู่ ในตอนเช้าฉันเข้าไปในอาคารและไม่พบใคร ตู้เซฟของเธอก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วย ฉันคิดว่าชายคนนั้นและผู้ช่วยของเขาซ่อนศพทุกคนไว้ในอาคารนั้น ฉันต้องอยู่ที่นี่ในท่อระบายอากาศ บางครั้งก็ไปที่ห้องเท่านั้น
กูจะต้องคุยอีกนานไหมเนี่ย อาคารนั่นถูกทิ้งร้างใช่ไหม ผมไปที่นั่นได้ไหม โอ้โห อะไรวะ โอ้ย ตอบคำถามก่อนอย่าเพิ่งเปิดเพลง รูปเครื่องเล่น ส่งออกมานะครับ ยาคอบไม่ตอบคำถามของผมอีกแล้วนะครับ มันถึงเวลาที่ต้องไปที่โรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้างนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม เก็บของ move ไปที่โรงพยาบาล ระหว่างกูเก็บของเนี่ย มันจะมีอะไรไหมเนี่ย เสียงไม้โคตรลั่น คืนที่สาม โอ้โห นี่เพิ่งคืนที่สามเองเหรอ คืนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
จาคอบพูดว่าผมหาข้อพิสูจน์ได้ที่นี่ งั้นไปดูกันเลย
ผมว่าอยู่ในโรงพยาบาลแน่ๆเลย